มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่1ข้อที่21ถึงข้อที่28ความว่า พระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเมืองคาเปอรนาอุมพร้อมกับบรรดาศิษย์เมื่อถึงวันสะบาโต พระองค์เสด็จเข้าไปในศาลาธรรมและทรงเริ่มสั่งสอน คำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจอย่างมาก เพราะทรงสอนเขาอย่างทรงอำนาจ ไม่เหมือนกับบรรดาธรรมาจารย์ ขณะนั้นในศาลาธรรมมีชายคนหนึ่งซึ่งปีศาจสิงอยู่ร้องตะโกนว่า ท่านมายุ่งกับเราทำไมเยซูชาวนาซาเร็ธ ท่านมาทำลายเราใช่ไหม เรารู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงดุปีศาจและตรัสสั่งว่า จงเงียบ ออกไปจากผู้นี้ เมื่อปีศาจทำให้ชายผู้นั้นชักและร้องเสียงดังแล้วมันก็ออกไปจากเขา ทุกคนต่างประหลาดใจจึงถามกันว่า นี่มันเรื่องอะไรเป็นคำสั่งสอนแบบใหม่ที่มีอำนาจ เขาสั่งสอนแม้กระทั่งปีศาจและมันก็เชื่อฟัง แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทุกแห่ง ตลอดทั่วแคว้นกาลิลีทันที คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังคงจะจำได้ พระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงย้ายมาจากนาซาเรต มาประทับอยู่ที่คาเปอรนาอุมแห่งนี้ ที่นาซาเรต พระองค์ทรงเตรียมการขั้นที่สองก็คือรับพิธีล้างจาก จอห์น ในแม่น้ำจอร์แดน และทรงถูกมารทดลองในถิ่นทุรกันดาร ในแคว้นยูเดีย หลังจากมารทดลองพระองค์แล้วพระองค์จึงเสด็จกลับมาที่กาลิลีและต่อมาก็ใช้คาเปอรนาอุมแห่งนี้เป็นสถานที่ประกาศข่าวดี เริ่มพระราชกิจของพระองค์ที่นี่ครับ คาเปอรนาอุมนั้น ในยุคนั้นเป็นเมืองที่ถือว่ารุ่งเรืองมาก ทั้งมั่งคั่ง แน่นอนครับ ที่ไหนที่มั่งคั่ง ตามมาด้วยสิ่งหนึ่งก็คือความบาปหนาของผู้คน เพราะฉะนั้น คาเปอรนาอุมในยุคนั้นจึงมีทั้งมั่งคั่งและมีทั้งบาปหนาตลอดจนเสื่อมทราม เพราะเหตุว่าคาเปอรนาอุมนั้นเป็นที่ตั้งของกองทหารโรมันหลายกองครับ เพราะฉะนั้นจึงเห็นอิทธิพลของชนชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้าจาก ทั่วจักรวรรดิโรมันอยู่ทุกหนทุกแห่ง นี่เป็นที่ที่เหมาะสำหรับพระเยซูเจ้าที่จะท้าทาย ชาวต่างชาติชาวยิวด้วยการประกาศพระอาณาจักร สวรรค์พระอาณาจักรของพระเจ้า วันนี้คุณผู้ฟังครับ พระองค์เสด็จเข้าไปในศาลาธรรมและเริ่มสั่งสอนคำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังรู้สึกประหลาดใจเพราะสอนเขาอย่างทรงอำนาจ ไม่เหมือนกับบรรดาธรรมจารย์ ธรรมาจารย์ ในยุคนั้นมักจะอ้าง ชื่ออาจารย์หรือรับบีที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เพื่อให้คำพูดของตน มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นมีสิทธิอำนาจมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ไม่ได้ทำเช่นนั้นครับ เนื่องจากพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าอยู่แล้วและพระองค์ทรงทราบอย่างแน่นอนว่า พระวรสารหรือพระคัมภีร์บอกอย่างไรและหมายความว่าอย่างไร ขณะที่อยู่ในศาลาธรรม ชายคนหนึ่งก็ถูกปีศาจสิงร้องตะโกนท่านมายุ่งกับเราทำไมชาวนาซาเรตท่านมาทำลายเราใช่ไหม เรารู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ปีศาจร้องตะโกนครับ ปีศาจหรือวิญญาณชั่ว ปีศาจหรือวิญญาณชั่วในวันนี้ครับอยู่ภายใต้การครอบงำของซาตาน อยู่ภายใต้การครอบครองของซาตาน พวกมันพยายามล่อลวงมนุษย์ให้ทำบาป ซาตานนั้น อย่าลืมว่าไม่ได้สร้างปีศาจร้ายหรือวิญญาณร้ายนะครับ เพราะพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่ง แต่ ปีศาจที่สิงอยู่ในชายผู้นี้ ว่ากันว่าน่าจะเป็นทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ที่เป็นพรรคพวกของซาตานนั่นก็คือ ทูตสวรรค์ที่กบฏ ต่อพระเจ้า คุณผู้ฟังครับแม้ไม่ใช่ทุกโรคจะเกิดจากซาตาน พวกวิญญาณร้ายพวกปีศาจก็ทำให้คนเป็นใบ้คนหูหนวกคนตาบอดหรือเสียสติ แต่ทั้งหมดทั้งมวลในทุกกรณีครับ เมื่อวิญญาณเหล่านี้เผชิญกับพระเยซูเมื่อปีศาจเหล่านี้เผชิญหน้ากับพระเยซูอย่างจังๆ พวกมันต้องสูญเสียฤทธิ์อำนาจของตนเหมือนเช่นวันนี้ท่านมายุ่งกับเราทำไมเยซูชาวนาซาเรต ท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พวก ปีศาจสูญเสียสิทธิอำนาจของตนเองทันทีเมื่อเผชิญหน้ากับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้น วันนี้พระเจ้าเป็นผู้จำกัดขอบเขตของปีศาจ ว่ามันทำอะไรได้แค่ไหน มันสามารถทำอะไรได้บ้างหากพระองค์ไม่อนุญาต ขณะที่พระเยซูเจ้าอยู่ในโลกนี้ ปีศาจได้รับอนุญาต ให้ แผลงฤทธิ์ ออกพิษสงได้ ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่า เพื่อแสดงให้เห็นอย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ว่า พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพและสิทธิอำนาจ เหนือปีศาจ จงเงียบ ออกไปจากผู้นี้ คุณผู้ฟังครับ เมื่อปีศาจ ได้ยินเพียงเท่านั้นมันทำให้ชายผู้นั้นชักและร้องเสียงดังจากนั้นมันก็ออกจากเขาไป นักจิตวิทยาหลายคนครับไม่ยอมรับเรื่องการถูกปีศาจ สิง เห็นว่าเป็นวิธีบ่งบอกอาการทางจิตแบบโบราณ ถึงแม้ว่าในสมัยก่อนมักจะมีการวิเคราะห์กันอย่างผิดๆว่าโรคจิตประสาทเป็นการถูกปีศาจสิง แต่อย่างไรก็ตามครับเห็นได้ชัดว่าคนที่กล่าวถึงในวันนี้มีปีศาจสิงแน่ๆ ท่านนักบุญมาระโกเน้นการที่พระเยซูเจ้าปะทะกับปีศาจชั่ว ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้น มี ฤทธิอำนาจ เหนือพวกมัน เพราะฉะนั้น ท่านนักบุญมาระโกจึงบันทึกเรื่องราวการขับปีศาจ อยู่หลายตอน ในการขับปีศาจนั้นพระเยซูเจ้าไม่จำเป็นต้องดำเนินพิธีกรรมที่ซับซ้อนครับ ไม่จำเป็นต้องทำพิธีกรรมที่ซับซ้อนเพียงแค่คำตรัสของพระองค์ก็สามารถขับปีศาจร้ายออกได้ คุณผู้ฟังครับ ในวันนี้จากบทพระวรสาร ปีศาจรู้ทันทีว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็น องค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ท่านนักบุญมาระโกได้บันทึกเหตุการณ์ตอนนี้ไว้ เพื่อยืนยันถึงฐานะของพระเยซู และเพื่อชี้ให้เห็นว่า แม้ในโลกเบื้องล่างยังรู้ว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ แม้ในโลกเบื้องล่างยังรู้ว่าพระเยซูเจ้าเป็นใคร ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรทุกท่าน ให้มีความสุขสุขภาพดีทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ